โอเคครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ เรามาดูอ่า ไอ้ไหนล่ะครับ อย่าเขย่าเตียงดิ โอ้โห อ๋อ เรามาดูคลิปไอ้นี่ครับ ไหนล่ะครับ ไอ้เดี๋ยว โอ้โห คลิปเขาเยอะจริงครับ เดี๋ยว กดย่อบนกดย่อบนอากาศ น่าจะย่อมั้งครับ เอาเอาน้องเขา
เอาล่ะครับ เริ่มต้นนะ บ้านของพวกเรา
สวยไหมล่ะพี่
ใช่ บ้านของพวกเรา เมื่อกี้
สวยกว่าตั้งเยอะ
อ๋อ
ตรงนี้พี่ได้พี่จะ
ตัดไปตรงกดย่อย่อลงไป
อ้าติด ติดบั๊กเลย
วางเลสโตนแล้วก็อีคริสตัลไว้
เออไม่เหมือนเพื่อนพ้นไอ้ยา
เดี๋ยวใหม่
เอ้ย
แล้วมันย่อต่อ้
โอ ฝนตกเป็นวันที่ไม่ดี
เสียงดังมากฝนตก อ๋อน่าจะเก้าอี้หรือเปล่า
ของใช่ไหมในหีบเนี่ย ม้าเป็นหวัดอ่ะ
มาเป็นหวัด
อืม
พี่มาพี่อยากกินข้าวไหมพี่อยู่บนโต๊ะกินข้าวไม่กิน อยากกินข้าวแต่เขาอยากข้าว กินไอ้ต้มเปล่าไหมพี่
แล้วถ่ายรูปตอนน้องน้ำ ตอน ตอนให้น้องน้ำน้องน้ำตอนให้อาหารมาถ่ายรูปถ่ายรูป เชะอ่าแต่แล้ว
พี่พี่ มองไม่เห็นอ่ะ
โอเค เราจะไปดูมินิเกมกันเลยดีกว่า พี วี พี อันนี้น่าจะเซิร์ฟธรรมดานะครับ เซิร์ฟ เดี๋ยวเราจะมาดูมินิเกม เอาเป็นเอ่อ เอา เอาอีกสองคลิปนะครับ เอาเอาไหน เอาสปีดนี้หรือว่าสปีดนี้ เอาสปีดนี้แล้วกันครับ เพื่อไม่ให้นาน นะครับ เดี๋ยวคลิปจะนานเกิน
เอาละวันนี้เราเป็นฮีโร่บายที่ไม่เหมือนใคร เอาละ โอ้ เออเออ ว้า
อันนี้มอด มอด
เดี๋ยวฟ้าก็เจียวแมว
เออไม่ใช่มันเป็นแอป แอปไอ้นั่นอะแอปอะไรวะ
ฮ่าฮ่า
จำได้แล้ว มันเป็นแอปโกง
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ โอ้โหอ้อ
โอ้โห
The Fat ครับวันนี้ผมก็มารีวิวแอป ตัว M นะครับ ก็จำได้อ่าไม่เหมือนที่เรียกไว้เลย
ทำไมหน้าปกเป็นสปีบอะ
แบบไม่รู้เลยเห็นมั้ย
เดี๋ยวครับ อ๋อ
บิน
ไอ้ทีนทีนี่ยังไม่เคยเล่นโอ้โหสุดยอด โยนได้ด้วยเพิ่งรู้นะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนไหนนี่นะครับ
แอปนี้สามารถใช้ในเซิร์ฟได้นะครับ ใช้เซิร์ฟนี้ครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับเซิร์ฟนี้
ดูคนแล้วก็ดูแผนที่ได้
ไม่ใช่
เอ้าเฮ้ยตรงนั้นอ๋อผมไม่ได้เข้าสคริปต์นานแล้ว ตรงนั้นมีด้วยเหรอเพิ่งรู้ ตูม
แต่ในเซิร์ฟมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดตรงไหนก็ได้ครับแต่ผมก็กดตรงนี้ นี่คือไฟล์ครับ
บิน
จะ บินให้ดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น บินช้าๆอาจจะไม่มีผลนะครับแต่รอดูช่วงหลังๆนะครับ นี่เราจะดูบินนานๆนะครับ นี่มันจะเกิดผลแบบนี้นะครับ
โดนเตะ เกมโกง ไปดูเล่นเลยแล้วกันครับ อย่าลืมสองสองหนึ่งสปีดนะครับอันนี้ก็เคยเล่นไปแล้วแหละ ทำไมไม่ขุดเขาโอ๊ะทำไมมีชุดเกราะ อะไรเนี่ย มีชุดเกราะ มีชุดเกราะแต่โดนล่องหนอย่างนั้นไปก็ไม่ช่วยอะไรแล้ว โอ้ไม่ลง ไม่ลงหลุมทิ้งทีนี่ผมใช้ไม่เป็นนะ เปลี่ยนเจสซี่ เรียบร้อย
เย็ด
ขยับใบชิบหายเลยพี่บอล ระวังโดนลุม โอ้โห วัด
กลับมาหลังจากที่ผมแพ้ไปแล้วนะครับ อ๋อนี่มันสกินข้อนี่เนอะ กลับ
นี่ครับคลิปนี้ก็อ่าโอเคเรามาดูคลิปสุดท้ายครับ โอ้ เฮ้ย ทำเองหรือเปล่า งั้นจะอย่างนั้นนะครับ เสียงโฆษณาเขาด้วย อันนี้น่าจะหมู่บ้านสำหรับหมู่บ้านครับ
หาลูกน้ำนะ
โอ้ ตกแต่งหมู่บ้านได้สวยมาก ดู
เอากรอบไหม
ก็อะไร
เกาะเหล็ก
ไปได้แล้ว
แล้วหมวกไม่ใส่เหรอ
ไม่ใช่ก่อนยังไม่จบ ใส่ได้ไหมอะหมวก
ฉันมี อาร์ แล้วก็เอมเมอรัล แล้วก็ใส่ปั๊ม
เขาปลูกแค่
หมู่บ้านเปลี่ยนแปลงไปมาก
ข้างใน เออนะ
ไม่มีใครเอาเลย
งั้นว่ายังไงเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงมีเท่านี้นะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และอย่าลืมมาดูด้วยครับแล้วก็ใหม่ part ต่อไปนะครับอย่าลืมมา sub ด้วย โอเคถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วพบใหม่ part ต่อไปแล้วสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย